ค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับโชในช่อง You&Cho Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดความรักราศีพฤษภเดือนเมษายนนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงส่วนรวมนะคะ ถ้าอยากจะดูให้แม่นต้องทักดูดวงส่วนตัวค่ะ ชาวพฤษภเป็นชาวธาตุดินนะคะ รักใครรักจัง รักใครรักจริงจริงจังมีความหนักแน่นนะคะ เป็นคนที่ดูแข็งนอกอ่อนใน เป็นคนเซนซิทีฟนะคะ เวลามีปัญหาอะไรดูเขาเป็นที่พึ่งได้นะคะ เขารู้สึกแบบเขาเข้มแข็งนะคะ เวลาเจอกับปัญหา แต่เราไม่รู้หรอกค่ะ ภายในใจเขาค่ะ มันพร้อมจะระเบิดออกมาทุกเมื่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พฤษภกันเลยค่ะ อันนี้จะดูจากอดีตที่ผ่านมาก่อนนะคะ จะดูความรักในอดีตของชาวพฤษภก่อนนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ความรักในอดีตไม่ค่อยดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่จบความสัมพันธ์กันไปค่ะ แต่ชาวพฤษภนะคะ จบความสัมพันธ์ด้วยดีค่ะ จบความสัมพันธ์ด้วยความเข้าใจค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรัก มันเข้ากันไม่ได้ค่ะ ความรักมันเขาเรียกว่าอะไร รักอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องมีความเข้าใจด้วยค่ะ ชาวพฤษภนะคะ ลองปรับเปลี่ยนกับคนรักแล้ว ลองแยกกันอยู่แล้ว ลองคุยกันแล้ว ลองปรับพฤติกรรมแล้ว สุดท้ายมันก็วนกลับมาเจ็บเหมือนเดิม อยู่ที่เดิม จึงทำให้ชาวพฤษภตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นั้นลงได้ด้วยดีค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวพฤษภด้วยนะคะ ให้สู้ต่อไปนะคะ ฮีลใจตัวเองให้หายแล้วกลับมาเข้มแข็งไวๆนะคะ ชาวพฤษภเขาเป็นคนจริงจังกับความรักนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะเลิกกับใครก็ง่ายค่ะ แต่อันนี้แล้วเขามันสุดจะทนเขามัน ทนแล้วเก็บมาแล้วมันไม่ไหวก็เลยต้องจบมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ปัจจุบันนะคะ ให้ชาวพฤษภนะคะว่าความรักเขาเป็นแบบไหนค่ะ เดี๋ยวสับไพ่ก่อนค่ะ ช่วงนี้มีแต่ราศีที่อดีตช้ำๆทั้งนั้นเลย แต่ส่วนใหญ่ก็ต้นร้ายปลายดีค่ะ ชาวพฤษภนะคะ เป็นที่พึ่งของเพื่อนฝูงได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นร้ายปลายดีค่ะ ไพ่ชาวพฤษภดีนะคะ ชาวพฤษภค่ะที่ท่านได้ขอพรว่าขอให้ลูกได้เจอคนรักสักทีเถอะ ขอให้ส่งใครมารักสักทีเถอะ บัดนี้พรอันนั้นสำเร็จแล้วนะคะ พรอันนั้นพระเจ้าได้ให้คุณแล้วค่ะ คุณจะพบกับความรักที่ เรียกว่าอบอุ่นค่ะ เป็นความรักที่อบอุ่นค่ะ เป็นความรักที่มาพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ ทรัพย์สินเงินทองความรักค่ะ มาพร้อมกันหมดเลยค่ะ เว้นแต่ว่าคุณจะเปิดใจให้หรือเปล่า แต่รักครั้งนี้จะเจอกับคนที่มีอายุมากกว่า ถ้าไม่ใช่คนที่มีอายุมากกว่าก็จะเป็นม่ายค่ะ พ่อม่ายแม่ม่ายค่ะ หรือไม่อย่างนั้นก็เจอกับคนที่ มีอดีตค่ะ เพิ่งจบความสัมพันธ์ มีอดีตที่ทุกข์สาหัสกับความรักพอสมควรค่ะ เขาก็มีอดีตเราก็มีอดีตก็คงเข้าใจกันค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วมีความรักอยู่แล้วความรักดีค่ะ มีความสุขค่ะ อะไรก็โรแมนติก อะไรก็หวานไปหมดค่ะ คนที่ไม่เคยคิดจะแต่งงานนะคะ รู้สึกว่าชาวพฤษภตอนนี้กำลังคิดที่จะแต่งงานวางแผนมีลูกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ขยายของชาวพฤษภนะคะ คนโสดก็จะมีคนเข้ามาแต่คนโสดชาวพฤษภนี่เหมือนเขา ชอบอยู่ตัวคนเดียวค่ะ เหมือนชาวพฤษภนี่เป็นคนที่ชอบสันโดษ เป็นคนนิ่งสงบค่ะ เนี่ยค่ะ ไพ่ชาวพฤษภดีนะคะ ดีมากค่ะ ขอให้คุณเปิดใจค่ะ นี่ค่ะ จริงๆด้วยชาวพฤษภท่านเป็นคนที่ชอบความสันโดษ เป็นคนห่วงแหนในความโสดค่ะ หรือไม่อย่างนั้นก็ยึดติดกับอดีต เคยเจออดีตที่มันไม่ลงตัว ก็กลัวว่ารักครั้งใหม่จะเป็นแบบในอดีต ขอให้เปิดใจนะคะ เปิดใจแล้วคุณจะเจอความรักที่ดีสุขสมหวัง มีแบบแผนนะคะ ขอให้ชาวพฤษภนะคะ โยนอดีตทิ้งไปค่ะ แล้วรับพลังงานบวก รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วจะทำธุรกิจกับคนรักก็จะดีค่ะ หรือว่าจะออกเดินทางท่องเที่ยวก็จะมีความสุขค่ะ จะได้บุตรจะมีความสุขสมหวังจะประสบผลสำเร็จ ในความรักค่ะ ความรักของชาวพฤษภแฮปปี้มากค่ะ เป็นช่วงขาขึ้นเลยค่ะ เป็นช่วงที่รู้สึกว่าคู่รักของเราเอาอกเอาใจเราเป็นพิเศษค่ะ เป็นช่วงที่อะไรมันก็ดูหวาน อะไรมันก็ดูดี อะไรมันก็อบอุ่นค่ะ ให้รีบเกี่ยวความสุขอันนี้เก็บไว้กับเรานานๆค่ะ ให้เป็นพลังงานบวกในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ชาวพฤษภมีความรักที่ดีอยู่แล้ว ให้รักษาความรักนี้ไว้ให้ได้นานๆนะคะ ไว้เป็นพลังงานบวก เก็บไว้จำในสิ่งดีๆที่คู่รักเราทำให้นะคะ ในวันที่เราทะเลาะกันเราจะได้นึกถึงแต่สิ่งดีๆของกันและกันนะคะ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ